เปิดห้องแต่งตัวหมื่นล้านยายหนิง แบรนด์เนมทั้งชุดกลับใช้ชีวิตในสวน สมเป็นแม่ยายหมื่นล้านยายหนิงเปิดห้องแต่งตัวให้เห็นแบบเต็มๆ ตู้เสื้อผ้าแน่นมาก เยอะไม่แพ้สาวซุปตาชมพู่อารยาเลยทีเดียว เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วสำหรับยายหนิง คุณแม่สุดที่รักของชมพู่อารยา ที่นอกจากจะช่วยเลี้ยงหลานๆสายฟ้าพายุ และน้องเกลแล้ว ไลฟ์สไตล์ของยายหนิงกับวันว่างคือการได้อยู่กับอาณาจักรสวนกับพืชผักสวนครัวนานาชนิด กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตรังสีสินพิพัฒน์หลังจากได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจ สายฟ้าพายุ และน้องเอมบิเกล ที่กำลังอยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู ล่าสุดแฟนเพจ Facebook Thunderstorm Official สายฟ้าแอนพายุ ได้แชร์ภาพของยายหนิง น้องสายฟ้า และแม่ชมกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ และน้องสายฟ้าเองดูจะ enjoy กับอาหารตรงหน้ามาก โดยโพสต์นี้เพจได้เขียนข้อความว่าพี่สายบอกแม่ครับ อาหารอีสานแซบหลายเด้อ แฮชแท็กครัวยายหนิงท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมการเลี้ยงดูติดดินมากมาย เป็นความสุขที่แท้จริงของยายหนิงจริงๆ เพราะมีคุณชมพู่เป็นซุปตาร์เป็นแฟชั่นนิสต้าของเมืองไทย คือชมพู่อารยา แฟนๆจึงอยากรู้ว่าคุณชมพู่กับคุณแม่นั้น ตู้เสื้อผ้าจะเป๊ะจะแน่นเหมือนของคุณชมพู่หรือไม่ ล่าสุดในรายการครัวยายหนิง อี พี สิบแปด ได้พาไปดูห้องแต่งตัว Walk-in Closet ของยายหนิงแบบเต็มๆ ต้องบอกเยอะไม่แพ้คุณชมพู่เลยทีเดียว ซึ่งยายหนิงได้บอกว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่ชมพู่จะเป็นคนซื้อให้ ส่วนกระเป๋าและรองเท้าจะเลือกซื้อเอง เพราะต้องลองเดินเพื่อให้ใส่สบายมากที่สุด และบางช่วงบางตอนยายหนิงได้เล่าว่าเคยเข้าช็อปกระเป๋าแบรนด์หรูแต่โดนไล่เพราะไม่มีตังค์ซื้อ ซึ่งคุณยายเล่าแบบขำๆอารมณ์ดี หลายคนดูแล้วต่างบอกว่าคุณยายทัศนคติดีมากๆ เรียกว่าโดนใจแฟนๆเป็นที่สุด